ตอนนี้นาเดได้ราคาคร่าวๆของรุ่นนี้แล้วนะครับ Infinix Note 10 Pro ก็คือราคาไม่เกิน 6,000 บาท แล้วก็เปิดตัววันที่ 2 สิงหาคมนี้ CPU MediaTek Helio G90T Ram 8GB ROM 128GB หน้าจอ 6.95 นิ้ว Refresh Rate 90Hz กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล กล้องหลังอีก 4 ตัว ความละเอียดสูงสุด 64 ล้านพิกเซล แบต 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ราคาไม่ถึง 6,000 บาท โอ้โห เอากับเขาสิ ทางแบรนด์ Infinix นะครับ ใจดีส่ง Exclusive Box มาให้ณเดชน์ได้ทำการรีวิวด้วย โดยต้องบอกว่าแพ็กเกจนี้นะครับ ไม่ได้มีการวางจำหน่ายนะครับ ก็จะมีเครื่อง Infinix Note 10 Pro มีหูฟังไร้สายนะครับของ Infinix รุ่น Infinix 002 แล้วก็มีเสื้อนะครับ นี่เรามาดูที่เสื้อกันก่อนเลย นี่อันนี้เสื้อนะครับ Note 10 Series อันนี้ด้านหน้า โอ้โห เท่ไหม เหมือนเสื้อนักแข่งเลยอ่ะ เป็นเสื้อของนักแข่งหรือเปล่าเนี่ย ดูนะครับ เปลี่ยนทุกกฎที่เคยมี และนี่ก็คือหูฟังไร้สายนะครับ เดี๋ยวณเดชน์จะหากิจกรรมอะไรมาเล่นกันนะครับสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็เดี๋ยวมาแจกตัวนี้ไปก็แล้วกันนะครับ นี่แล้วก็พระเอกของเรานะครับ Infinix Note 10 Pro ตัวนี้ ROM 128 Ram 8 GB หน้าจอ Refresh Rate 90 Hz นะครับ ขนาดหน้าจอ 6.95 นิ้วเป็นแบบ Full HD Plus Super Fluid Display โอ้โห ราคาไม่ถึง 6,000 บาท ที่ด้านหลังก็จะมีสเปคบอกคร่าวๆ เดี๋ยวนันเดย์ขึ้นไว้ที่ด้านข้างให้ทุกคนดูนะครับ มาดูกันในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดปุ๊บ นี่คือตัวเครื่องนะครับ Infinix Note 10 Pro CPU MediaTek Helio G90T กล้องหลัง 4 ตัวนะครับ กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล ตัวนี้ชาร์จเร็ว 33 วัตต์นะครับ ด้วย X Charge ROM 128 GB แล้วก็ Ram 8 GB นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูที่ตัวเครื่องกันอีกทีนะครับ มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันให้ครบก่อนเนาะ ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์อิมี่เครื่องนะครับ เปิดปุ๊บก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับ เป็นแบบสี่เหลี่ยม ตัวเข็มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะมีในส่วนของเคสซิลิโคน เคสค่อนข้างที่จะหนานะครับ แล้วก็เก็บมุมได้ดีพอสมควรเลยนะ ดูนะครับ เห็นไหม เวลาเราใส่ที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเก็บมุมได้ดีมาก X Cup Go Coin Bank นะครับ เฮ้ยทุกคน แถมฟิล์มกระจกนะครับนี่มีฟิล์มกระจกแถมให้ด้วย เป็นฟิล์มที่ตามหามานานนะครับฟิล์มกระจกแบบเต็มจอแบบนี้แล้วก็มีเจาะรูนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ สายชาร์จ สำหรับสายชาร์จจะเป็นแบบ Type C แล้วก็ข้างในจะเป็นแบบสีส้มนะครับสำหรับความยาวของสายจะอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ มาดูที่อะแดปเตอร์นะครับ ถ้าเทียบกับฝ่ามือของณเดเทียบกับตัวเครื่องนะครับนี่ ขนาดนี้ ช่องเสียบ USB ก็จะเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ อะแดปเตอร์เป็นแบบหัวกลมตัวนี้จ่ายไฟอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ โอเคในกล่องไม่มีอะไรแล้ว เรามาดูที่ตัวเครื่องนะครับ หน้าจอเกือบ 7 นิ้วแต่เครื่องไม่หนักนะครับ แล้วก็ดูสิ ไม่หนามากนะครับตัวนี้ดูไม่ค่อยหนา แกะพร้อมกันเลยสวยไหม สำหรับสีที่วางจำหน่ายจะมีอยู่ 3 สีนะครับก็จะมีสี 95 Degree Black นะครับ 7 Degree Purple และ Nordic Secret นะครับสำหรับสีในมือที่ณเดถืออยู่ก็คือสี 7 Degree Purple นะครับตอนนี้ใส่เคสซิลิโคนแล้วนะครับ มาดูในส่วนของโมดูลกล้องนะครับตัวเคสก็จะมียื่นมานิดนึง สำหรับปุ่มกดก็ดูแน่นดีนะครับ เห็นไหมครับที่มุมของตัวเคสก็จะมีงุมเข้ามาเพื่อป้องกันขอบของตัวเครื่อง มาดูที่รอบๆของตัวเครื่องนะครับว่ามีอะไรบ้างมาดูที่ด้านขวานะครับก็จะมีในส่วนของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มปิดเปิดเครื่องตรงนี้นะครับเป็นปุ่มสแกนนิ้วไปด้วย ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับก็จะมีถาดใส่ซิม ช่องใส่ซิมจะเป็นแบบ3สล็อตนะครับช่องใส่เมมสามารถใส่ได้สูงสุด2เทราไบต์นะครับหรือ 2,000 กิกเลยนะช่องใส่2ช่องนี้จะใช้ซิมขนาดนาโนซิมนะครับรองรับ 4G แบบ Dual Standby สำหรับที่ด้านบนของตัวเครื่องก็จะไม่มีอะไรนะครับ มาดูที่ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีในส่วนของลำโพงนะครับช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C ช่องไมค์ช่องแจ็คหูฟังขนาด 3.5 ในส่วนของเครื่องลำโพงตัวนี้จะลำโพงอยู่2ตัว Dual Speaker นะครับก็จะมีที่ด้านบนตรงนี้เป็นลำโพงซ้ายนะครับแล้วก็มีที่ด้านล่างตรงนี้เป็นลำโพงขวา มาดูในส่วนของกล้องหน้านะครับกล้องหน้าจะเป็นแบบพันโฮแบบนี้นะครับ กล้องหน้าแบบเจาะรูความละเอียดของกล้องหน้าจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล กล้องหลังจะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ ความละเอียดของกล้องหลัก 64 ล้านพิกเซล จะมีเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และ Super Macro Lens ที่มาพร้อมองศาในการรับภาพ 120 องศา มีเลนส์สำหรับถ่ายภาพขาวดำ แล้วก็ถ่ายภาพบุคคล ตรงนี้จะเป็นในส่วนของไฟแฟลชนะครับ แฟลชจะมีอยู่ 4 ดวง โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องพร้อมกันเลยนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง สำหรับตัวนี้จะรองรับสัญญาณ Wi-Fi อยู่ 2 คลื่นนะครับ ก็คือคลื่น 2.4 GHz แล้วก็คลื่น 5 GHz นะครับ โอ้โห ตอนนี้เปิดเครื่องมาแล้วนะครับ Wallpaper นี่ดูสีสันสวยสดเลยนะครับ ดูสิ ขอบจอไม่หนานะครับ ขอบจอไม่ค่อยหนา ดูนะ เห็นไหม ขอบจอไม่หนานะครับ ขอบจอนิดเดียว ทั้งขอบบนแล้วก็ขอบล่างนะครับ ดูไม่ค่อยหนานะครับ โอ้ สวยเลยนะ มี Smart Panel อยู่นะครับ โอ้โห การทัชนะครับ โอเคเลยแหละ และนี่ก็คือสเปคของเครื่องตัวนี้นะครับ Ram 8 GB ROM 128 GB กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล มี 4 ตัวนะครับ CPU ใช้ของ MediaTek Helio G90T แบต 5,000 มิลลิแอมป์ขนาดหน้าจอเป็นแบบ Full HD Plus แล้วก็ Android 11 นะครับ นี่คือชื่อโมเดลนะครับ โมเดลของรุ่นนี้คือ X695D Android เวอร์ชัน11 นี่นะครับ Android เวอร์ชัน11 ปึ๊บ สามารถเปิดโหมดนักพัฒนาได้นะครับ นี่นะครับ ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ มีอยู่นะครับ มาดูในส่วนของพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้ Ram 8 GB นะครับ เปิดเครื่องมายังไม่ได้ทำการติดตั้งแอปอะไรนะครับ ก็จะเหลือแรมให้เราใช้งานได้อีก 5.71 กิกนะครับ แล้วก็พื้นที่ว่างจาก 128 กิกเราสามารถใช้งานได้อีก 114 กิกนะครับ ถือว่าเหลือให้เราใช้งานได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้นะเดย์เปิด refresh rate หน้าจออยู่ที่ 90 Hz นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานเกี่ยวกับพวกโซเชียลนะครับ ลองดูนะครับ ทัชลื่นนะครับ สบายๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาทดสอบ Instagram นะครับ ดูสิมาดู TikTok บ้างนะครับ
ถ้ารู้ว่าติดโควิดแล้ว
อย่าลองเร็วๆเนาะนี่ ก็คือเกี่ยวกับการใช้งานโซเชียลนี่ถือว่าสบายๆเลยนะครับ มาทดสอบในส่วนของ YouTube กันต่อเลยนะครับสำหรับลำโพงนะครับจะดังอยู่2ข้างนะครับตอนนี้คือลำโพงซ้ายนะครับ ตัวนี้คือลำโพงขวา สำหรับ YouTube นะครับสามารถเปิดความละเอียดได้สูงสุดก็คือไฟล์ความละเอียดแบบ 4K นะครับก็คือ 2160p 60 frame rate เป็นแบบ HDR แต่ขนาดที่เหมาะกับตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ 1080p 60 frame rate เป็นแบบ HDR นะครับหรือว่าถ้าเราดูไฟล์ทั่วไปนะครับก็คือ 1080p 60 frame rate ก็ถือว่าดูได้แบบไหลลื่นแบบสบายๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของการทดสอบเกม ROV นะครับ สามารถเปิดโหมด frame rate สูงได้นะครับมีเงาเมฆ สามารถปรับสูงสุดของเกมได้ทั้งหมดเลยนะครับ
An ally has been defeated.
สำหรับเกม ROV ที่ณเดได้ทดสอบเล่นมานะครับต้องบอกว่า frame rate ค่อนข้างที่จะนิ่งมากนะครับถือว่าเล่น ROV ได้แบบสบายๆแบบไหลลื่นเลยนะครับ มาดูในส่วนของเกม Free Fire นะครับการแสดงผลกราฟิกนะครับสามารถปรับได้สูงสุดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็สามารถเปิดโหมด frame rate ขั้นสูงได้ด้วยนะครับ มาดูที่เกม ROX นะครับ Ragnarok X Next Generation กันต่อเลยนะครับ ในส่วนของการแสดงผลกราฟิกนะครับสามารถปรับสูงสุดได้ทุกอย่างเลยนะครับ การเล่นก็ถือว่าแบบสบายๆตอนที่ณเดเล่นอยู่ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับ มาดูในส่วนของเรื่องกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของเรื่องกล้องกันคร่าวๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ณเดชน์ยังไม่ได้ออกไปไหน ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนของวิดีโอ ในส่วนของไฟล์วิดีโอนะครับ สามารถบันทึกได้สูงสุด 4K 30 frame rate นะครับ แล้วก็จะมีให้ปรับเป็น 1080p 60 frame rate อันนี้ดีเลยนะเดชอบตรงนี้ มี AI Cam นะครับ ถ้าเราอยากจะเลือกความละเอียดสูงสุดนะครับ 64 ล้านพิกเซล ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดถ่ายได้เลยนะครับ เวลาเลือกก็สะดวกสบาย มีปรับขนาดของภาพนะครับ 3 ขนาด แบบทั่วไปแบบเต็มจอ อัตราส่วน 4:3 แบบ 1:1 นะครับ มีโหมด Beauty มีรูปบุคคลนะครับ มีโหมดประสิทธิภาพในที่มืด อันนี้ก็คือในส่วนของกล้องหลังนะครับ แล้วก็ยังจะมีตามนี้เลยนะครับ เคลื่อนไหวช้าก็มีนะครับ พาโนรามา มาโครขั้นสูงนะครับ ในส่วนของวิดีโอของกล้องหน้านะครับ สามารถถ่ายได้สูงสุด 4K 30 frame rate นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ 1080p 60 frame rate นี่สามารถถ่าย 60 frame rate ได้แล้วนะครับ แล้วก็มี AI Cam Mode Beauty มีรูปบุคคล ประสิทธิภาพในที่มืดเหมือนกันนะครับ นี่ ในส่วนของเรื่องกล้องเดี๋ยวนะเดขอนำเครื่องมาทดสอบกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรีวิวฉบับเต็มเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ Green Apple Online นะครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามตรงนี้นะครับ แล้วกดที่กระดิ่งนะครับ กดเลือกทั้งหมดเลย เวลาที่ณเดชน์ลงคลิปใหม่นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนให้ทุกคนได้รู้นะครับ ให้ทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้ณเดชน์ได้ทำการลงคลิปใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปไหนนะครับ อย่าลืมกดถูกใจแบบนี้ให้ณเดชน์ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ